สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานของ คุณที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ เห็นไหมคะ คุณได้ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ราชาเหรียญนั่นเองนะคะ พลังงานของคนที่มีความ ร่ำรวยนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวย พลังงานของคนรวย พลังงานของมหาเศรษฐีนะคะ นะคะคุณผู้ชมพลังงานดีมากนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อนะคะ คนที่หายไปจากชีวิตคุณนะคะ คนที่หายไปจากชีวิตคุณนะ เรามาดูพลังงานของคนที่ หายไปจากชีวิตคุณนะคะ ทำไมเขาถึงหายไปโดยที่ไม่บอกคุณคะ มาดูพลังงานของเขากันค่ะ อุ้ยสามดาบค่ะ พลังงานความ เจ็บปวดนะคะ พลังงานของความเจ็บ พลังงานของความขัดแย้ง พลังงานของการที่มีความสัมพันธ์ที่ ไม่เป็นดังหวัง ไม่เป็นดังใจ ไม่สมหวังในความรัก ไม่สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่าง เจ็บปวดนะคะ หนักหนาสาหัสมากนะคะคุณผู้ชม <coughs> ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องที่แบบ ไม่คุณก็เขานะคะ บาดเจ็บ นะคะ ผิดหวังเสียใจนะคะ มีความ ผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นแล้วนะคะสามดาบ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็คงจะเป็น รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ที่ทำให้เขาต้อง หายไปจากชีวิตคุณนะคะ มาดูไพ่ใบที่สองกันค่ะคุณผู้ชม พลังงานที่สองนะคะ คนที่หายไปจากชีวิตคุณนะคะ เขาต้องเดินทางไป เกี่ยวกับการงานนะคะ พลังงานที่สอง บางคนจะมีการงาน <coughs> ที่อยู่ทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขาต้องไปแบบว่า ไปรับผิดชอบหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่างานเขาไม่ได้ทำ รู้สึกว่าเขาจะทำงานหลายอย่างนะคะ สองงานสามงานนะคะ งานเยอะนะคะ แล้วก็งานแบบอยู่ทางอยู่ไกลด้วยนะคะ ต้องไปทำงานต่างจังหวัด ต่างถิ่นต่างประเทศต่างแดนนะคะ ต่างอำเภอได้ค่ะ งานเยอะ มีงานต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะ เอามาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมคนที่หายไปจากชีวิตคุณนะคะ พลังงานของเขานะคะ มีความผิดหวังเสียใจจริงๆด้วยนะคะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เขามีความเสียใจ มีคนที่ทำให้เขา เกิดความทุกข์นะคะ มีความทุกข์เกี่ยวกับความสัมพันธ์แน่นอนเลยนะคะ มีความผิดหวังเสียใจนะคะ อยู่ณตรงที่เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ที่อยู่กับคุณเขาอาจจะเสียอะไรบางอย่างนะคะ เสียความรู้สึก เสียคนรักก็ได้นะคะ หรือ สามถ้วยมันเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับทุกอย่างนะคะ ที่เขาผิดหวังที่ไม่เป็นดังหวังที่เขาอยู่นะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม เขามีงานนะคะ ต้องไปทำงานนะคะ เขามีงาน เห็นเขาจับงานไหมคะ จะมีสามไม้เท้านะคะ มีงานหลายอย่างที่ต้องไปรับผิดชอบนะคะ งานนี้ ต่างประเทศได้ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอนะคะ งานที่อยู่ไกลๆนะคะ ทำให้เขาต้องเดินทางนะคะ ที่เขาหายไปจากคุณบางพลังงานก็อาจจะเป็นเพราะงานนะคะ หน้าที่การงานนะคะ งานของเขาอาจจะอยู่ไกลนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม พลังงานของคนที่ หายไปจากชีวิตคุณนะคะ The Lover นะคะ เขาอาจจะ ไพ่ใบนี้มีพลังงานเกี่ยวกับ พบรักการพบรักใหม่ นะคะ มีสองอย่างนะคะ ถ้าเขาไม่พบ รักใหม่นะคะ มีรักใหม่ เขาก็มีงานใหม่นะคะ มีสองอย่างนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจ ถ้าเขาไม่มีคนรักใหม่ เขาก็มีงานใหม่นะคะ ทำให้เขาต้อง หายไปจากคุณเนี่ยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ อะไรอีกคะ พลังงาน ของคนที่หายไปจากชีวิตคุณนะคะ มีการทรยศหักหลังกันเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องที่ทำอะไรลับหลังกันนะคะ พลังงานนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวเขาที่โดนทรยศหักหลัง นะ มีคนไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจทำอะไรลับหลังเขาแล้วเขาจับได้นะคะทำให้เขาต้องไปนะคะ แล้วอีกพลังงานหนึ่งก็คือนะคะไพ่ใบนี้ เขาถูกทรยศหักหลัง นะคะเขาพบ แต่คนที่ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์กับเขานะคะ หรือตัวเขาเองนะคะ ทำอะไรลับหลังนะคะมีเรื่องลับมีเรื่องความลับที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ ที่เขาไปเนี่ยเขามีความลับนะคะ เขามีความลับไม่ได้บอกคุณนะคะ นั่นแหละค่ะสองอย่างนะคะ มาดูกันต่อค่ะ พลังงานของคนที่หายไปจากชีวิตคุณนะคะ เดทจบนะคะคุณผู้ชม เขาอาจจะจบกับคุณนะคะ ด้วยเรื่องสาเหตุอะไรก็ได้ก็ตามนะคะ เดทก็คือจบนะคะ ถ้าเขาไม่จบกับคุณก็คือ เขาอาจจะถูกไล่ออก หรือเขาจะออกลาออกเองนะคะ ถ้าเกี่ยวกับการงานนะคะ หนักๆทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม ถูกให้ออกจากงานหรือลาออกเองนะคะ หรือจบความสัมพันธ์นะคะ เดทนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมแล้วอะไรอีกคะ พลังงานที่ทำให้เขาต้องห่างหายไปจากคุณนะคะ มีทางเลือกเข้ามาให้เขาเลือกมากมายนะคะทำให้เขาต้องตัดสินใจไปนะคะ คนคนนี้มีทาง เดินนะคะ ทางเดินของชีวิตมากมายเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ ทางเดินทางเลือกชีวิต เป็นคนที่ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็ มีคนหลายคนให้เขาเลือกนะคะ จนตัดสินใจไม่ได้นะคะ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเลือกคนที่ นะ เขาต้องไปจากคุณนะคะ เขาอาจจะเลือกคนที่ เป็นครอบครัวเขานะคะ หรือเป็น ทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะ เขาเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขานั่นแหละนะคะ เอามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วจากนี้ไปนะคะสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นยังไงระหว่างคุณกับเขานะคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ ยังมอง <laughs> ยังจ้องยังมองยังนึกถึง ยังมีคุณอยู่เลยนะคะ ยังมีคุณอยู่ทุก ยังคิดถึงคุณอยู่ทุกวันเลยนะคะ ยังไม่ปล่อยคุณนะคะ เพราะเขายังจ้องอยู่เห็นไหมคะ ยังจับไม้เท้าแล้วก็ ยังจ้องมองอยู่ทุกวันนะคะ ยังคิดเรื่องของคุณอยู่ ยังเป็นห่วงคุณอยู่ ยังอยากกลับมา มาพูดมาคุยมาพบมาเจอคุณอยู่นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ระหว่างนี้นะคะ แต่เขาต้อง มีงานที่ต้องทำมีสิ่งที่เขาต้องทำนะคะ มีเรื่องราวในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นการงาน ธุรกิจนะคะเขาต้องไปต่อ เขามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะคะ เขาอาจจะมีธุรกิจอยู่นะคะต้องรับผิดชอบการงานต้องรับผิดชอบชีวิตครอบครัวนะคะ มาดูกันต่อค่ะ สามเหรียญนะคะ มาดูสามเหรียญ ว้าวนะคะ เขายังอยากติดต่อสื่อสารกับคุณและอยากคบกับคุณต่อยาวๆนะคะ ทางด้านความรู้สึกนะคะไม่ใช่ ถ้าความเป็นจริงมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ความรู้สึกของเขาอยากจะไปต่อกับคุณนะคะ อยากจะไปต่อกับคุณอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะยังไม่สามารถ ลืมคุณได้เลยนะคะ8เหรียญ ที่ที่เขาอยู่เขาอาจจะไม่มีความสุขนะคะเหมือนที่เขาอยู่กับคุณนะคะ เหมือนสิ่งเขาไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีตัวเองมีนะคะ เขามีนะคะ3ถ้วย4ถ้วยด้วยนะคะมีคนที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขานะ ชีวิตของเขาก็ดูเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ มีเพียบพร้อมทุกอย่างหมายความว่า ความสุขนะคะ การเงินการงานความสัมพันธ์ครอบครัวอะไรก็มีแต่คนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาก็ ไม่ได้ ชีวิตเขาคือมีพร้อมทุกอย่างนะคะแต่ตัวของเขาเองเห็นไหม เขาจะไม่มองถ้วย ที่มีคนมาหยิบยื่นให้เขานะคะอาจจะเป็นคนในชีวิตของเขาตอนนี้ เขามีแต่ความเบื่อหน่ายนะคะคุณผู้ชม มาดูกันต่อค่ะ เขาคิดยังไงสถานการณ์ต่อไปนี้ และความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณ คิดมากเรื่องคุณนะคะบางทีจนทำให้ ไม่สบายเลยนะคะทำให้ ไม่สบายทั้งใจไม่สบายทั้งกายอาการนะคะเหมือนคน นะคะ เห็นไหมคะนอนไม่หลับนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ข้างๆกายไม่มีอะไรดีเลยนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอคิดมากวิตกกังวลนะคะ คิดว่าเป็นคิดเรื่องของคุณนะคะ คิดเรื่องของคุณแน่นอนนะคะ9ดาบ มาดูกันต่อค่ะความรู้สึกนึกคิดนะคะ ที่เขามีต่อคุณ คุณคือที่หนึ่งในใจ คุณคือแม่ของลูกคือภรรยาที่ดีคือเพื่อนที่ดีคือแฟนที่ดีคือคนรักที่ดีนะคะ ดีสำหรับเขาทุกอย่างเลยนะคะคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะ The Empress คุณคือความสุขของเขานะคะ มาดูกันต่อค่ะ ไม่สามารถจะลืมคุณได้หรอกนะคะ ถึงยังไงเขาก็ต้อง ตรงกับ8ดาบ8ไม้ตรงกับ8เหรียญเลยนะคะเขาไม่วันที่จะ ลืมคุณได้หรอกนะคะเขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ ถึงตอนนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือจะ หายจากกันห่างหายจากกันนะคะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะแต่เขายัง ไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ ยังมีคุณนะคะ <laughs> ตลอดไปนะคะคุณผู้ชมไม่ยอมปล่อยนะคะ2เหรียญ จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามจะพยายาม นะคะ ทำให้คุณกับเขานะคะ ได้พบได้เจอกันอีกครั้งได้พบได้คุยกันอีกครั้งนะคะ คุณกับเขาจะไม่มีวันนะคะเห็นไหม เหมือนคุณกับเขาจะไม่มีวันที่ ถึงตอนนี้จะอยู่คนละทางเห็นไหมคะอยู่คนละฝั่งนะคะเหรียญ แต่สักวันหนึ่งเหรียญ2เหรียญเนี่ยมันก็ต้องวนเวียนกลับมาพบกันนะคะเหมือนความรู้สึกของเขานะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณและสถานการณ์ตอนนี้นะคะ การตัดสินใจของเขานะคะ1ดาบนะคะคุณผู้ชม เรามาดูกันนะคะ1ดาบ โลกทั้งใบก็ยังมีแต่คุณนะคะ <laughs> The World นะคะ เหมือนความคิดของเขานะสักวันหนึ่งเราต้องได้พบกันนะคะ ถึงจะมีปัญหานะคะ เห็นไหม5ไม้นะคะถึงจะมีปัญหามีอุปสรรคขัดขวาง เขากับเขาก็ต้องมาพบคุณให้ได้นะคะยังส่องยังมองคุณยังติดตามชีวิตคุณอยู่เลยนะคะ ส่องคุณมองคุณติดตามชีวิตคุณอยากรู้ว่า ตอนนี้คุณมีความทุกข์ความสุขความทุกข์ ชีวิตคุณเป็นไปยังไงคุณอยู่ยังไงกินยังไงมีความสุขความทุกข์ยังไงนะคะ ว้าวนะคะเอาแล้วแม่หมอมาสรุปเลยนะคะระหว่างคุณกับเขานะคะไพ่สรุปมานะคะ3ใบ สรุปไพ่ระหว่างคุณกับเขา3ใบนะคะ1นะคะ2ค่ะ3นะคะ The Moon นะคะ แล้วมีอะไรคะ เขายังคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณ คิดถึงมากๆเลยถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะคะ ที่เขา อยู่คนเดียวเหงาๆนะคะ ตอนที่เขาอยู่คนเดียว เป็นเวลากลางคืนด้วยเขาจะคิดถึงคุณเป็นพิเศษนะคะ คิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ คิดถึงคืนวันที่มีความสุขนะคะ เหมือนคุณกับเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ เห็นไหม ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขเขาจะคิดถึงอดีต คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น คิดถึง เรื่องดีๆนะคะ เขาไม่ยอม ปล่อยคุณหรอกนะคะ เหมือนว่าเขาจะ เหมือนมีความมั่นคงกับคุณนะ ถึงแม้ตัวเขาจะอยู่ห่างไกลคุณ แต่เขามีความ มั่นคง มีความ คิดถึงคุณนะคะ ถ้าเป็นความรักก็คือ เขามีความรัก ให้คุณแบบ จริงๆเลยอะนะคะ เหมือนจริงตอนที่เขาอยู่ตรงที่เขาอยู่นี่เขาไม่มีความสุขเลยนะคะคุณผู้ชม ขออีกใบนะคะพี่ไพ่ ถึงเขาจะเดินจากคุณไปยังไงยังไงเขาก็ไม่ลืมคุณยังคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้ ลืมคุณไม่ได้นะคะยังรักคุณนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะขอจบด้วยไพ่ใบนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะเด็กถือถ้วยนะคะคุณผู้ชม ถึงเขาจะหายไปจากชีวิตคุณพลังงานของคนคนนี้เขามีความรักความหวังดี ความห่วงใยคุณนะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ รักที่บริสุทธิ์รักจริงใจนะคะ มีสิ่งดีๆนี่ก็อยากจะ แบ่งปันนะคะ อยากจะมอบสิ่งดีๆถ้วยมีปลานะคะ ปลาอยู่ในถ้วยหมายความว่า เขายังถ้ามีสิ่งดีๆหรือ นะคะเกี่ยวกับ ความ อะไรนะถ้ามีโชค เรื่องการเงินอะไรเนี่ยนะคะเขามักจะคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะมอบโชค นะคะอาจจะช่วยเหลือคุณ ทางด้านการเงินนะคะ แล้วเขานะคะ จะมอบโชคนะคะ ให้คุณด้วยนะคะ คุณผู้ชม คนคนนี้เป็นพลังงานที่ดีมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มีทั้งความจริงใจ มีความที่ความรักบริสุทธิ์ แล้วยังคิดที่จะช่วยเหลือคุณ แล้วก็ มอบโชคมอบลาภให้คุณด้วยนะคะ หมายถึงโชคทางด้านการเงินนะคะ หรือสิ่งของมีค่านะคะ เหมือนเขาคิดที่จะ มามอบสิ่งนี้ให้คุณนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ขอให้ได้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ บวกๆนะคะ สิ่งไหนที่ดีต่อใจก็รับไปนะคะ คุณผู้ชมสิ่งไหนฟังแล้วนะคะ คำพูดข้อความไหนฟังแล้วไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ไม่ต้องรับไปใส่ใจนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ